ฮือฮาไปทั่วโลก NASA พบร่องรอยสิ่งมีชีวิตในอดีตบนดาวอังคาร เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2568 องค์การ NASA เปิดเผยการค้นพบหลักฐานสำคัญบนดาวอังคารที่อาจบ่งชี้ว่าเคยมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เมื่อหลายพันล้านปีก่อน โดยหลักฐานดังกล่าวมาจากหินประเภทโคลนสโตน อายุกว่า 3.5 พันล้านปี ที่บริเวณไบแองเจิลฟอร์เมชันใต้ก้นหุบเขาโบราณในแอ่งเจซีโร่ซึ่งคาดว่าเคยเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่บนดาวอังคารค่ะ หินเหล่านี้มีจุดลวดลายคล้ายลายเสือดาวและเมล็ดดอกป๊อปปี้ที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเป็นผลมาจากปฏิกิริยาเคมีระหว่างดินโคลนกับสารอินทรีย์ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับกระบวนการของจุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กในอดีตแม้ว่าแร่เหล่านี้อาจเกิดจากกระบวนการทางธรณีวิทยาโดยธรรมชาติ แต่ในงานแถลงข่าว NASA ระบุว่าลักษณะเฉพาะนี้อาจเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดของสิ่งมีชีวิตเท่าที่เคยพบมาค่ะดร.โจเอล ฮูโรวิทหนึ่งในนักวิจัยจากภารกิจ Perseverance กล่าวว่านี่อาจเป็นสัญญาณชีวภาพที่ชัดเจนที่สุดที่เราเคยตรวจพบ พร้อมเสริมว่าการยืนยันต้นกำเนิดของแร่เหล่านี้อย่างแท้จริงจำเป็นต้องนำตัวอย่างหินกลับมายังโลก ด้านศาสตราจารย์ซันจิฟ กุปตะ นักวิทยาศาสตร์ด้านดาวเคราะห์เปิดเผยว่าเราจำเป็นต้องนำตัวอย่างเหล่านี้กลับมาวิเคราะห์บนโลกให้ได้ เพราะนี่อาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาเกี่ยวกับชีวิตนอกโลกอย่างไรก็ตาม แผนการนำตัวอย่างกลับมาจากดาวอังคารของ NASA และองค์การอวกาศยุโรปยังคงเผชิญความไม่แน่นอนจากการตัดงบประมาณของรัฐบาลสหรัฐโดยเฉพาะในปี 2026 ขณะเดียวกันจีนก็มีแผนดำเนินภารกิจนำตัวอย่างกลับมาจากดาวอังคารเช่นกัน ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้เร็วที่สุดในปี 2028 ทั้งนี้หากได้รับการยืนยันว่าแร่เหล่านี้เกิดจากสิ่งมีชีวิตจริง นี่จะเป็นก้าวสำคัญของมวลมนุษยชาติค่ะ ในการไขคำตอบว่าเราอยู่เพียงลำพังในจักรวาลหรือไม่ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN